ตื่นเช้ามาเห็นวิวแบบนี้เลย โอ้โห ท้องฟ้าวันนี้ใสมาก ไม่มีเมฆเลยอ่ะ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าคราม โอ้โห สวย สวยจริงๆ
ในข่าวมันคือมีคนร้อง I no win นะ
อาหารเช้าโรงแรมนะ ก็จะมีเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ที่มีอยู่แค่นี้ มีปลา มีไข่ แล้วก็มีผัก มีอยู่แค่เนี้ย คิดว่าโรงแรมนี้อาหารไม่ดีเลย ทั้งตอนกลางคืนและก็ตอนเช้า สู้โรงแรมอื่นไม่ได้ หลังจากที่ล้มลุกคลุกคลานมาทั้งวันเมื่อวานแล้วนะ rock and roll ไปก็เยอะนะ วันนี้ปวดเมื่อยเนื้อตัวไปหมดเลย แต่ก็อ่ะอีกสักครั้งหนึ่งมันต้องได้ จริงๆมันได้แหละ แต่ว่ามันมันไม่ค่อย slope ไง อ่าเดี๋ยววันนี้จะขึ้นขั้น advance มากขึ้นนะ จะไปดูว่าบิวซังจะล้มได้สวยขนาดไหน วันนี้นะอากาศดีๆแหละ ไม่มีเมฆเลยอะแบบว่าเห็นชัดเจนมากๆ เดี๋ยวตอนนั่งลิฟต์นะมันจะต้องสวยแน่ๆเลยวิวอะแค่ได้นั่งลิฟต์ก็คุ้มแล้วอะใครอยากดูกำแพงหิมะนะไม่ต้องไปถึงที่คูโรเบะอะไรนั่นเลยนะ มาดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยมีกำแพงหิมะให้ดู นี่ไงเป็นกำแพงกำแพงเลย นี่เลยอันนี้คือวิวของ Madarao นะ ตอนเช้าแบบว่าโอ้สวยสดงดงามอย่างยิ่ง ไม่ได้โม้นี่อันนี้ก็คือ ก็ไปก่อนกันเลยไม่เห็นไงว่าเล่นเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ก็คือลานสกีนะ เห็นไหมมันจะขึ้นไปแบบเป็นถึงยอดเขาตรงนู้นเลยนู่นๆๆเห็นไหมอันนี้คือยังไม่ยอดเขาสุดๆนะมันจะมียอดเขากว่านี้อีกนะ หลบอีกมุมหนึ่งนี่แล้วก็ไหลทะลึ่นแป๊ดทะลึ่นแป๊ดลงมานี่ นี่เลย ตอนนี้บิวซังก็ขึ้นลิฟต์มาอีกแล้วนะโอ้วันนี้ฟ้าแจ่มใสเจริญเฉิดฉันมาก
Extreme Extreme
ไหน extreme
นั่นไงไงมันจะกระโดด
อ๋อเออเนี่ยมีลาน extreme มันด้วย ตอนนี้ control กล้องไม่ค่อยได้มากเพราะว่าจับมือได้จับกล้องได้แค่มือเดียว
จะลอยได้ไหมล่ะอ๋อค่อย
นี่เลย โอ้โห
สูงมาก
ดูความ slope ของเขาสิ มัน slope อย่างยิ่ง เล่นกันแบบโอ้โหสุดยอดมาก
มันก็เร็วเหมือนกันนะไม่ใช่
เออใช่ข้างหลังสวยมากๆเลยดูสิ เทือกเขาแบบโอ้ยสวยจริงๆ วิวนี่สวยมาก อาจจะเราก็ขึ้นอีกลิฟต์อีกตัวนะดู ดูหิมะตรงนั้นสิที่แบบกองอยู่ลิฟต์ที่ปิดดิแบบโอ้โหท่วมแบบว่า ท่วมสูงหิมะเลยอ่ะไอ้สูงทับเก้าอี้ไปหมดเลยเนี่ยเนี่ย โอ้โหหิมะท่วมทุ่ง ผักบุ้งหลงเหลงเลย มองไปรอบๆข้างหลัง เจออีตุนกับแม่นางปลากระเป้านั่งอยู่ตรงโน้น นี่นะตุลลี่กำลังถลายลงมานะ โอ้ดูความ professional ของตุลลี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะคอยดูท่าล้มอันสวยสดงดงาม มาแบบไม่หยุดยั้ง อ่านั่นไงเห็นไหม professional จริงๆเลยนี่โอ้โหสุดยอดมาก อ่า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 
ลงไปนู่นเลย ลงเลย
เขาจะลงด้านนี้
ก็มันตกไปเจอกัน
เออ
ก็ได้ตรงนู้นก็ได้ไปเจอกัน
professional มากอ่ะนี่อ่ะ สุดยอดล้มอวดโชว์เลย
ไม่ขึ้นดิ
เดี๋ยวบิวซังก็จะขึ้นลิฟต์ไปอีกฝั่งหนึ่งของเทือกเขานะไปอีกฝั่งหนึ่งโน้ไกลๆลุ้นเลยแล้วก็สไลด์ปลื้ดปลื้ดปลื้ดลงมา เจอความสวยสดงดงามของธรรมชาติเขาบอกว่าตรงนั้นนะมันจะเป็น ชื่อคอร์สว่า sky view แต่จริงๆแล้วคือ ground view เพราะไม่ได้เงยหน้าเลยคือมองแต่พื้นอย่างเดียว หูยขึ้นมาบนยอดเขานี่บอกว่าวิวสวยสดงดงามอย่างยิ่งเลยอะดูดิ โอ้ดูดู สวยงามมากๆ นี่ไงที่เขาตั้งชื่อว่าสกายวิว ดูเทือกเขานั้นนะโอ้ยสวยสดงามอย่างนี้จริงๆ อันนี้วิวเทือกเขาจากเทือกเขา Madarao นะจังหวัด Nagano นะ มองฝั่งตรงข้ามอันนั้นคือลานสกีอีกลานหนึ่ง ไม่รู้ชื่อว่าอะไร อ่าไม่นางปากกาปาโอ้โชว์ step ล้มซิโชว์ step ล้มหน่อย ล้ม
ไม่ล้มไม่
อ่าดูอีตูนมาอ่าโชว์ step ล้มหน่อย นี่มีการเบรกถลายถลายทำเหมือน professional แต่หลังกล้องนี่ไม่ได้เลย อ่ะไปไม่ได้ไปไม่ได้ กระโดดอ่ะไปไม่ได้อีกอ่ะ ทางไม่ slope เลย ตอนกลางวันนั้นแล้วก็มาพักกินอาหารเที่ยงกันในร้านอาหาร ที่อยู่ใน Snow Resort นี้นะที่รีสอร์ทนี้นะวันนี้บิวซังสั่งเป็นสปาเกตตี้ meat sauce นะราคาเก้าร้อยห้าสิบเยนบวกกับอ่ เค้กเซตนะก็จะมีน้ำโค้กกับเค้กนะอีกหกร้อยห้าสิบเยนรวมกันก็เป็น หนึ่งพันหกร้อย เยนโอ้โหแบบว่าแพงมากๆอ่ะคือที่นี่ทุกอย่างแพงหมดอ่ะ แพงแบบสองเท่ากว่าๆเลยอ่ะไม่ควรจะราคาแพงขนาดนี้ เราก็กินข้าวเสร็จแล้วกลางวันเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปเล่นต่อข้างบน อาโกโกซังมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆไหม
ไม่มีอะไร มันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก ใครๆก็เล่นได้
เมื่อคืน
ขอแค่มีความกล้าแค่นั้นก็เล่นได้
เมื่อคืนได้ข่าวว่าโกโก้ซังนอนไม่หลับเลยเหรอ
อ๋อ มีบางคนละเมอมาก
ใครก็ไม่รู้
ทุกคน ทุกคนตกใจมาก ไม่รู้พูดอะไรอยู่คนเดียว
พูดว่า
ร้องโหยหวนเหมือนถูกผีเข้าหรือว่ากำลังตกนรกอยู่
เป็นอย่างนั้นเลยไหมงานกระเป้า
เป็นอย่างนั้นแหละ
ทำไมไม่รู้ทำให้เห็นรู้สึกตัวใครใครละเมอ
ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าผีหลอก
ใครละเมอ
นอนนอนอยู่ นอนนอนกำลังฝันอยู่ดีนึกว่าผีหลอก ได้ยินเสียง
น่ากลัวอย่างยิ่งโชคดีบิวซังไม่ได้ยิน โอ้ให้ซีรอบๆนี่เห็นไหมเห็นวิวรอบๆไหมสุดยอดมากโอ้โหสวยสดงดงามอย่างยิ่ง ราวอยู่ในกับสวงสวรรค์ แห่งความเยือกเย็นนี่
เจอ
อะไรนะ
เพอเจอ
เพอเจออะไรมันสวยจริงๆอะดูสิดูวิวสิ
อ่า ตอนนี้บีลูกำลังจะใส่เสื้อผ้า เอ้ยไม่ใช่ใส่บอร์ดให้ดู อันนี้เราก็จะมี ที่เขาเล่นสกีนะครับ เขาก็จะรอข้ามไปฝั่งนู้น ตอนนี้กำลังยืนชมวิวอยู่ Yeah. Here is Fong Sensei from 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 Nokia, and this one Sedu from Densudai, and that one is <laughs> Rainbow Sensei from Densudai เห็นไหมครับ เขาสกีกันลงไปอย่างสวยงาม
เดี๋ยวดูบิรุซัง
อันนี้ก็จะเป็นสโนว์บอร์ดนะครับ
ลงไปอย่างสวยงามเหมือนกัน
เดี๋ยวพาทัวร์
ดูตามมาตามมา นี่แบบ
อ่า อันนี้นะ
ใส่ได้แบบไม่ต้องสูงมาก
ตามมาให้ไว
เดี๋ยวสิ
นี่ครับ เขาก็มีการ ถ่ายรูปกันไปด้วย อ่า เดี๋ยวรอถ่าย เจบีหลูนะครับ เขาบอกให้ผมมาถ่ายให้ มาให้ไว อันนี้ตุนซังนะครับ ตุนซัง และเป้าซัง เปรียบเทียบกับเจบีหลูดู
ขวาที ซ้ายที ซ้ายสิซ้ายนี่ขวาโอ้สุดยอด นี่ เป็นไงล่ะ professional ไหมล่ะ สุดยอดมาก มันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะต้องเดินอ่ะ โอ้สุดยอด อ่ะตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะต้องใกล้ๆขึ้นรถบัสนะเราก็ต้องกลับไปที่โรงแรมก่อนเพื่อที่จะไปอาบน้ำแต่งตัวนั้นไปเข้าออนเซ็นโรงแรมก่อนนะ เพื่อจะกลับบ้านนะ เป็นไงบ้างวันนี้วิวซังพามาเล่น snowboard วันแรกน่าจะว่าทุลักทุเลไม่เคยเล่นมาก่อนในชีวิตนะให้ ให้ครูโกโก้เป็นคนสอนนะเป็นครูที่แย่มากนะ สอนได้วิวซังเหนื่อยมาก แต่วันที่สองก็เริ่มโอเคขึ้นนะการลุกการนั่งอะไรเงี้ยเริ่มจะง่ายขึ้นและรู้เทคนิคการลุกการนั่งที่ไม่ต้องให้ใช้แรงเยอะมากแล้วก็สามารถ control ตัวได้ให้มันไปซ้ายก็ได้ไปขวาก็ได้แต่ว่า speed นี้ยังไม่ต้องเพิ่มความเร็วมากเอาแค่ตรงนี้พอก่อนก็ถือว่าก้าวหน้าไปอีกหนึ่ง step หลังจากมาหนึ่งวันครึ่งก็โอเคเดี๋ยวปีหน้า ไม่แน่ใจว่าจะเป็น snowboard หรือว่าสกี หรืออาจจะทั้ง snowboard และสกีก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่าโรงแรมเรานะชื่อโรงแรม Madarao Hillside นะเราจะบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าคล้ายๆเป็นบริการ low cost อะ คือเหมือนกับว่าจ่ายถูกตอนแรกแต่ว่าจะเอาอะไรเพิ่มทุกอย่างเลยแม้กระทั่งแก้วน้ำก็ต้องเพิ่มสามสิบเยนแปรงสีฟันก็ต้องเพิ่มแชมพูสระผม สบู่อะไรเพิ่มทุกอย่าง ล็อกเกอร์ก็เพิ่มค่าออกซิเจนก็เพิ่มทุกอย่างเพิ่มหมดเลยคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดไม่เอาอะไรเลยก็คืออ้าว ตุลลี่เป็นอะไรจ๊ะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น โชว์ step ท่าการล้มล้มลุกคลุกคลานเหรอเนี่ยอ่ะ โอ้โหสุดยอด ล้มจมูกเหมือกแว่นเว่นกระจุยกระจายไปหมด อ่าอ่ายังจะไปต่อนะอ่าล้มต่อนะอ่า ล้มอำลา บิวซังเดินกลับนี่เร็วกว่าเยอะเลยดูสิเนี่ย <laughs> เห็นไหมเร็วกว่าเยอะเลยเนี่ยเดินผ่านมาได้สบายเลยไม่ล้มด้วย นี่อันนี้ก็เป็น ลิฟท์ที่จะขึ้นกลับเข้าไปนะเพราะว่าทางขึ้นเราเราต้องขึ้นไปยอดเขาตรงนู้นนะคือทางออกอยู่บนยอดเขาตรงนู้นเราขึ้นไปตรงนู้นให้ได้ เลย